ตุ่มกบบ่ลองนั้นเลยแต่ก็บ่
อืม
สบายเลย อย่าพูดแล้วแต่มันแย่
เอาหมูอยู่สวนท่านออกมา มาตั้งแดดมื้อใดอีก
มันได้สองสอง
อ้าวต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้าวันศุกร์ ที่สิบสี่ เดือนมีนาคม แรมหนึ่งคำเดือนสี่เบิดเขตกฐินพอดี เอาตั้งใจ น้ำรับพร ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครัง อิวะมิวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโส ยะถา วิวัฏันตุสัพพะโล โค เวนัสตุมา วันวันตรายโย สุขีทีขายุโก คณสีเลสเนจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรม ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังวติสังฆโยนิโสบินทาปาตังปฏิเสวามิ ทวายนามาทายนามันธนายนาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายสัทิติยายาปนายา พระมจริยานุขหายะ อิติปุรานันจะเวทนัง มินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติยนาวาจตาจะพาสุวิหารโลจาติ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันตคานิมยังพันเต อาพุทธมะพะหุกิจา นัง พาหุกรณีย
ยาสถานิตุมหิกรังมัญญทา
สาธุ พันเตเสสังมังคลานิยาจา
เอวังโหตุอาหารหวานข้าวเป็นของโยมแล้วเด้อพากันกินกันหอมเมื่อ
ได้เด้มันเจ็บ ท่านพญามือรับปัญหาปลาก็ถึงมาว่าท่านพญาเจ็บกับมานี่จากแบบเมาวันมาได้บาทได้ให้กะลาม สบายได้ เออแต่เย็นเย็นเลยว่าตาวันเนี้ยเด้ เออ อันนี้ประกวดแม่เลยประเทศนี้ไม่ได้กินได้วันนะ ไปฟังเย็นเป็นจังไดก็กินมาก็ เราวันมาแล้วก็หัว